ผีเปรต สุดสยอง เมื่อ2 ปีที่แล้ว ลุงอ่ำชายวัย40กว่าๆแกมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ใครจ้าง ถากหญ้า พรวนดิน แบกของ แกทำทั้งหมด ลุงอ่ำตัวคนเดียว ไม่มีลูกไม่มีเมีย แกอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ตั้งอยู่หลังป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ใครๆก็รู้ว่าลุงอ่ำเป็นคนยากจน หาเช้ากินค่ำ แต่วันนี้ลุงอ่ำแกร่ำรวยขึ้น มีเงินมีทอง และหลายคนก็รู้ว่าลุงอ่ำแกชอบเล่นหวย และแกถูกหวยเกือบทุกงวด ทุกคนรวมถึงลุงเชิด สงสัยว่าลุงอ่ำแกไปเอาเลขเด็ดมาจากไหน ลุงเชิดบ้านอยู่ไม่ไกลจากลุงอ่ำเท่าไหร่นัก แกเฝ้าสังเกตลุงอ่ำทุกวัน และวันนี้ก็เช่นกัน ลุงเชิดเฝ้าแอบมองลุงอ่ำตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหวยออก จนบ่ายคล้อย ลุงเชิดสังเกตเห็นลุงอ่ำเดินออกจากบ้าน ลุงเชิดไม่รอช้า แกรีบเดินตามลุงอ่ำไปห่างๆ ลุงอ่ำเดินมาถึงป่าทึบที่ติดกับภูเขาลูกเล็กๆ แกเดินเข้าไปตามทางเล็กๆ ที่มีต้นหญ้าขึ้นไม่สูงนัก และไม่มีร่องรอยของการเหยียบหญ้าเหล่านั้นก่อนที่แกจะเดินเข้าไป สองข้างทางที่เดินเข้าไปมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ลุงอ่ำแกมาทำอะไรที่นี่นะ ลุงเชิดพึมพำเบาๆ เดินเข้ามาประมาณ5 นาที ก็ถึงที่โล่งกว้างที่มีต้นหญ้าขึ้นไม่สูงนัก ลุงเชิดสังเกตจากที่ไกลๆ พอรู้ว่ามีธูปเก่าที่ไหม้หมดแล้วปักอยู่ ตอนนี้ลุงอ่ำนั่งลง และล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าผ้าเก่าๆที่แกสะพายมาจากบ้าน และหยิบธูปขึ้นมากำหนึ่ง จัดการจุดธูปและแกพนมมือพูดเสียงดังจนลุงเชิดพอได้ยิน ผีเปรตที่อยู่ที่นี่ ข้านายอ่ำมาขอหวย ขอให้ท่านบอกเลขเด็ดให้ข้าด้วยเถิด ถ้าข้าถูกหวย ข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านผีเปรต พอพูดจบ ลุงอ่ำก็ปักธูปลงกับพื้นดินตรงหน้า ทันใดนั้น สิ่งที่ลุงเชิดไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กลุ่มต้นไม้ใหญ่ทางทิศตะวันตกของที่โล่งไหวยวบยาบ และมีเสียงเหมือนนกหวีดดังลั่น และมีร่างสูงใหญ่ดำทะมึน ก้าวออกมาจากแนวต้นไม้ มายืนจังก้าอยู่กลางที่โล่งกว้าง ผีเปรต ลุงเชิดต้องใช้มือปิดปากตัวเองแน่น กลัวเสียงตัวเองจะเล็ดลอดออกมา ลุงอ่ำเดินเข้าไปหาผีเปรตนั่นแบบไม่กลัวเกรง และแกนั่งลงถูที่เท้าอันใหญ่โต สักครู่แกก็ถอยออกมา นั่งลงกับพื้น และยกมือไหว้ผีเปรตตนนั้น เจ้าผีเปรตก็หันหลังกลับเข้าป่าไป ทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์ปกติ ลุงอ่ำก็เดินออกไป ลุงเชิดรอจนลุงอ่ำเดินลับสายตา แกก็เดินกลับบ้านเพื่อไปเอาธูป และแกก็กลับเข้าป่ามาอีกครั้ง แกทำทุกอย่างเหมือนลุงอ่ำทำ แล้วผีเปรตตนนั้นก็เดินออกมา ลุงเชิดเข้าไปถูที่เท้าผีเปรตอย่างหวาดกลัว แต่ด้วยความอยากรวย แกต้องทำ และเมื่อแกได้เลขแล้ว แกก็พูดย้ำกับผีเปรตว่า ถ้าข้าถูกหวย ข้าจะทำบุญให้นะ ผีเปรตตนนั้นก็กลับเข้าป่าไป เมื่อเวลาบ่ายคล้อยของวันหวยออก บ้านลุงอ่ำและบ้านลุงเชิด ต่างก็เฮกันลั่น ข้าถูกหวย ข้าถูกหวย ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงเชิดตะโกนลั่นบ้าน และเย็นวันนั้นที่บ้านลุงเชิดเต็มไปด้วยคอเหล้า เอากินกิน ข้าเลี้ยงเอง ลุงเชิดส่งเสียงอ้อแอ้ ลุงเชิดลืมเรื่องทำบุญให้ผีเปรตไปเลย มีเงินก็กินเหล้าเมาทุกวัน แล้วก็ถึงวันก่อนหวยออก พรุ่งนี้หวยออกนี่หว่า ยังไม่ได้ทำบุญเลย ถูกงวดนี้ค่อยไปทำให้ละกัน คงไม่เป็นอะไรหรอก ลุงเชิดคิดในใจ และเย็นวันนั้น ลุงเชิดรอจนลุงอ่ำกลับเข้าบ้าน ลุงเชิดก็เดินเข้าป่าไป แล้วแกก็ทำอย่างเช่นครั้งที่แล้ว แต่วันนี้เหตุการณ์ไม่เหมือนครั้งก่อน ท้องฟ้าโล่งๆเมื่อครู่ กลับกลายเป็นมืดทะมึน มันทำท่าเหมือนฝนจะตก ตอนนี้ลมกรรโชกอย่างแรง จนต้นไม้ไหวลู่ เสียงเดินจนพื้นดินสะเทือน ต้นไม้ใหญ่แหวกเป็นทางกว้าง ด้วยฝ่ามือใหญ่ๆของผีเปรตนั่น ทำไมอากาศแปรปรวนอย่างนี้วะ ลุงเชิดบ่นพึมพำ มึงจะเอาอะไรอีก ผีเปรตคำรามออกมา พร้อมเงยหน้าร้องวีดวีด มึงผิดสัญญา ถ้าถูกงวดนี้ ข้าจะทำบุญให้นะท่านผีเปรต ลุงเชิดลงนั่งยกมือไหว้ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> มึงมันไม่รักษาสัญญา ไม่มีครั้งต่อไปแล้ว ผีเปรตพูดจบ ก็ยกมืออันใหญ่โตฟาดเปรี้ยงไปที่ร่างของลุงเชิดอย่างแรง ร่างแกปลิวหวือไปไกล ถึงกับจุกหายใจไม่ออก เลือดสดๆไหลออกจากปากออกจมูก ลุงเชิดยกมือไหว้ แต่ไม่มีเสียงออกจากปากแก ผีเปรตร้าย เดินเข้าหาร่างลุงเชิด และยกเท้าอันใหญ่มหึมา กระทืบลงบนร่างลุงเชิด และเมื่อเจ้าผีเปรตยกเท้าขึ้น ก็พบว่าร่างของลุงเชิดแหลกเหลวอยู่ในหลุมลึก ลุงเชิดต้องตาย เพราะการไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับผีเปรต เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราค่ะ โชคดีไม่ถูกผีหลอก